สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผมพาแม่เที่ยวมาอีกที่หนึ่งนะครับชื่อทัดวัดถ้ำศรีมงคลถ้ำเพียงดินเหตุผลที่เดินทางมาที่นี่เพราะว่าแม่ของผมนั้นเนี่ยนอกจากจะกลัวความสูงแล้วยังกลัวพญานาคเป็นชีวิตจิตใจนะครับสังเกตได้จากตอนที่มาถึงปั๊บเนี่ยไม่รอผมเลยนะเพราะเนื่องจากว่าตรงป้ายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีพญานาคอยู่ด้วยแม่กลัวมากๆครับแม่ก็เลยบอกงั้นแม่ไปก่อนแม่ไม่รอแล้วนะ เอาเป็นว่าดูซิว่าวันนี้ แม่ผมจะชนะอีกเรื่องได้หรือเปล่านะครับที่จะเข้าไปสู่เมืองบาดาล
อย่างย่าหนูต้องสู้สู้
ถ้ำเพียงดินเดี๋ยวไปดูกัน จ้า
พ่อจ๋า
จ้า
พี่น้องน่าจะเป็นพี่น้องกันเนี่ยดูยายนี่กับย่าดิ
จ้า
ใส่ชุดเขียวเหมือนกันเลย
<laughs> ใช่
กางเกงเขียวก็กางเกงเขียวเหมือนกัน
ตอนนี้นี่โค้ชนิดนะครับกำลังเทรนเรื่องสภาพจิตใจแม่ผมอยู่นะครับ ว่าอย่ากลัวเหมือนฉัน
มีไก่ด้วยระหว่างทาง มีไก่นอนด้วย
บรรยากาศดีครับมีไก่แจ้สวยๆนะครับ
โอ๊ยย่าจ๋าต้องกลัวพญานาคหญิงแน่ๆเพราะว่าข้างหน้าก็มีพญานาค
ลูกย่าก็ไม่กลัวแล้ว สัพเพสัตตาแผ่เมตตาให้แก่กันแล้วลูก
หนุน
คือแม่ผมเนี่ยด้วยวัยอายุ59ขวบเต็มนะครับ เพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นานแล้วก็ด้วยสภาพร่างกายก็ ต้องบอกเลยว่าแม่ผมเนี่ยสุดยอดใน3โรค ไม่ว่าเบาหวานความดันนะครับแล้วก็โรคเกาต์มีหมดนะครับ
แม่ทำไมไม่รอกันน่ะ
เอาละสิ่งที่แม่ผมทำอยู่ตอนนี้คือเอามือป้องปิด ไม่ให้เห็นรูปพญานาคนะครับ ไม่ให้เห็นรูปพญานาคนะครับตอนนี้เอามือป้องปิดเลยนะ
โอ้ พญานาคมีหลายหัวจังเลยพญานาคมีหลายหัว
ไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนนะ
ไป
ย่า
ไปสู้ๆแม่สู้ๆ
ย่าสู้สู้ย่าสู้ตายย่าสู้สู้
คือเนื่องจากว่าลงไปปั๊บนี่จะมีพญานาคตัวสีเงินเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เป็นรูปอยู่เงินกับทอง
จังงูนู่นมันหนังเป้
ตอนนี้คือทางลงไปเนี่ยก็คือแบบพญานาคทั้งสองฝั่งเลยอะ
เดินไปหน่อย
แม่ก็เลยบอกว่าไหวไหมเอาไหวไหมแม่
ไหว
ไหวไหม
กอม
พ่อไปดูดิคนแก่เขาเดินไหวเลยอ่ะ
ไป เดี๋ยวพ่อจะผมจะเดินนำไปให้ก่อนให้ดูบรรยากาศนะครับว่า เริ่มต้นด้วยพระศรีวลีนะครับพระศรีวลีแล้วก็นี่ฮะสองฝั่งนี้คือจะมีรูปพญานาคแล้วก็มีคติธรรมคำสอน นะครับ
พญานาครูปอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราหันกล้องกลับไปดูหน่อย
พ่ออยากลงเดินนะ พ่ออยากลงเดินเอ้าพ่อจากตรงนั้นมันมีพญานาคด้วยพญานาคสีเขียวพญานาคสีส้มพญานาคส
ทั้งอ้วนี โอ้ย
ท้องส้ม
คือตอนนี้แม่ก้มไม่แหงนขึ้นมามองฮะก้ม
กรรมวจีกรรมมโนกรรมตีนักษา ที่นางปานีนิยมญาติเคยทำไว้กับพวกนาคราชหรือว่าพวกที่เป็นงูทั้งหลาย
โอ้แม่กลัวมากครับแม่กลัวมาก ไม่ได้เป็นการแสดงนะครับอันนี้ไม่การ
โดยแผ่บุญกุศล
พ่อเดินไปเร็วๆ
แสดงนะ
เพื่อ
พวก
เป็น
ที่
คนแก่
แม่เป็นแบบนี้มานานมากแล้วนะครับทุกท่านครับ
ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของ
พ่อจ๋าขอลงไปก่อนนะ
ลงไปลงไป
ข้าพเจ้า ขอให้อโหสิกรรมต่อข้าพเจ้าทางอดีตชาติปัจจุบันชาติและนับจากบัดนี้เป็นต้นไปขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความหวาดกลัวต่องูทุกชนิดและต่อนาคราชทั้งหลายก็ท่านจงได้รับส่วนบุญ
อ่ะไม่เป็นไรแม่มากับผม
กุศล จากข้าพเจ้าด้วยเถิด
กันไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วไป แม่จะชนะได้ก็ต่อเมื่อแม่ยืนขึ้นมาแล้วเอ็นเพียงก่อนนี่คือรูปปั้นนะแม่ นี่แค่รูปปั้นเงยหน้าขึ้นมา
แผ่เมตตาค่ะ
ไป เดินเลย
แผ่เมตตาไว้ปะ
หายใจ เดิน
ไม่เดี๋ยวจะตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบ
รูปปั้น
นะโมตัสสะปะคะ
มันมุน
ฮะ
มันมุน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะขอให้ข้าพเจ้าจงหายจากความหวาดกลัวทั้งหลายทั้งปวงบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้านางปราณีนิยมญาติหรือ นางพานีถือทองแต่เมื่อก่อนขอให้ข้าพเจ้า ไม่หวาดกลัวอีกต่อไปและขอท่านทั้งหลายจงได้รับบุญกุศลและจงอโหสิกรรมต่อข้าพเจ้าทั้งกายวาจาใจที่เคยได้ล่วงเกินไม่ว่าเป็นอดีตชาติปัจจุบันชาติยกมือสาธุ
คนดีครับ โอเคไปลืมตาเดินแม่
เดี๋ยว
สู้ๆ
หายใจลึกๆ
บุญกุศลความดีที่ลูกทำมาจะส่งพลังให้แม่สู้ไว้ได้ไป
ความกตัญญูของลูกจะช่วยแม่ได้
อ้าวลืมตาดู ลูกก็เกิดวันเสาร์ไปแม่ สู้ๆ
ที่นี่ก็เป็นคนวัน
สู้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  สู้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 แม่
หายใจลึกๆอาระหังพุทโธ
ไหวไหมไหวไหม
สวดเลยอาระหังพุทโธ
ไหวไหมไหวไหม
ออกเสียงดังๆเลยอาระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ไม่ดังไม่ดัง
หัวใจพระเจ้าห้าองค์
หัวใจพระเจ้าห้าองค์
จงคุ้มครองปกป้องข้าพเจ้า
จงปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
หายจากความหวาดกลัว
หายจากความหวาดกลัว
พยางูทั้งหลาย
พยางูทั้งหลาย
งูทุกชนิด
งูทุกชนิด
จงอภัยให้กับข้าพเจ้า
จงอภัยให้กับข้าพเจ้า
บุญกุศลกที่ข้าพเจ้าได้สร้าง
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้าง
ขอแผ่แก่ฐาน
ขอแผ่แก่ฐาน
ทางอดีตชาติ
ทางอดีตชาติ
ปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
และต่อไปในอนาคตข้างหน้า
และต่อไปในอนาคตข้างหน้า
สาธุ
เอางี้ถามแม่ไหวไหมทำไมไหวเดินกลับ ถ้าไหวทำไมไหวเดินกลับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
หายใจไปนั่งไหมไปนั่งไหม ตรงนั้นมีที่นั่งอยู่ไป
ไป
ทำไมไหวเดินกลับแต่ถ้าไหวไปต่อไหวไหม
เดี๋ยวแต่มันเคี้ยวเม็ดแล้ว
อ่ะเดินกลับไหมกันนั้น
เอาไป
เดินกลับไหม
อืม
อ่ะหันหลังกลับแต่ว่าทำไม
เดี๋ยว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 ให้แม่
เดี๋ยว
ทิ้งนี่ มันโหงเอง
เออ
หายใจหายใจ
ให้แม่เป็นนางก่อนนะ
อ่ะไปนั่งไปนั่ง
ไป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 
อ่า
เออ
คือ
เอาหนึ่ง
อืมหนังอย่าให้ใจลึกๆทำสมาธิ
สอง
นั่งก่อนพักผ่อนพักผ่อน
เออ หนังหนังหนังให้ใจลึกๆเออให้ใจลึกๆมาให้หลับตาหลับตาให้ใจลึกๆให้ใจ
มันหนักปีแต่ว่าไม่
ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์นี่เขาเรียกว่า
ลึก
phobia แม่
ๆอืม
phobia คือการกลัวสิ่งนั้นแหละคือบอกว่าฉันจะกลัวฉันกลัวมันก็จะกลัวตลอด
ให้ใจลึกๆซึ่งทีนี้ทำใจให้ไป
วิธีการจะชนะ phobia ได้
ความดีไรที่เตินคิดว่าเตินสร้างและภูมิใจที่สุดในชีวิตนึกไว้
นะ ถ้า
นึกไว้ ถึงความภูมิใจไรที่เตินภูมิใจที่สุดในชีวิต
อย่าดังแรงอย่าดังแรงในวัดในวัดในวัด เอาเป็นว่าถ้
อืมเอาตานึกแต่
อยากไปไกลไหม
าไม่ไหวกลับโอเคนั่นพอถ้าไม่ไหวกลับพอแหละ
เออ
อีกแป๊บเดียวก็ถึง
ถ้าไม่ไหวกลับไหวไหม
ถ้าย่าไหวย่าต้องสู้
น้องคนดี ถ้าไม่ไหวกลับแต่ถ้าไหว
เออ
คนดีว่าไง
คนดี
จะพาย่าต่อไหมลูกเอาไป
ถ้าไม่ไหวกลับนะ
ไม่ไหวบอกกัน
ไว้นะ
ไหวไหม
โอเคไปต่อนะ
อืมไป
ให้จะนั่ง
ไอ้นี่แม่ตัดสินใจเองนะไม่ไว้ตอนไหนบอกเลยเดี๋ยวเราจะพากลับ
เออโอเค
นะครับ ไม่ไว้ตอนไหนแม่บอกนะ
เออ โอเค
ห้องตามหนูนะ
หายใจลึกๆไว้หายใจลึกๆไว้
2
สอง
3
สาม
4
สี่
5
คนดีช้าหน่อยย่าเดินตามไม่ทันลูก
หก
7
เจ็ด
8
8
9
9
10
10ตกได้ยังคนดี
11
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
12
2
13
3
14
ตอนนี้ ย่ากำลังจะเดินผ่านแล้วมาถึงพื้นที่สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีนาคปลกคอยคุ้มครองภัย
อ่ายืนตรงนี้แป๊บนึงเอายกมือไหว้พระแม่กวนอิม
ไหนแต่แม่ว่าพุทธเจ้าก่อนเหรอ นี่พระพุทธเจ้า นี่ที่ชนะมารได้ป้องกันผลภัยได้พอมีพญานาคมาคุมภัยรู้ไหม พญานาคมาปลกมาคุมภัยพระองค์ฐานให้สามารถสำเร็จได้
ไปปลาไปถึง
นะพระพุทธเจ้าชนะมารได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเนี่ยมีพญานาคมาแพร่พังพาน นะ
ขนาดหนูยังไม่กลัวเลยเพราะว่าหนูดูพญานาคทุกวัน
ปลาไป
อย่าให้ลูกกลัวเลยนะ ลูกไม่กลัวเลยนะ
เก่งมากไหมเก่งมากไหมเก่งมากครับ ไม่เก่งมากไม่เก่งมาก นี่พระพุทธเจ้าชนะมารนี่มี
ไปถ่ายรูป
พญานาคมาแผ่พังพาน
มาถ่ายรูปให้พี่ก่อนกอดกันมาเดี๋ยวไหน
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไปต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนพ่อจะมีลูกเลยอะ
มาถ่ายนี่
<laughs> นี่เห็นไหมพระพุทธเจ้านี่แหละเอาชนะมารได้
ทีนี้นะ
จิตใจที่มุ่งมั่น
พ่อเร็วๆพ่อ
เดี๋ยว
<laughs>
ฮัลโหลจ้า
นะฮะอ่ะ
อ๋อไม่
ไปต่อไปต่อ
พลาดแล้วโอเคนะเดี๋ยวขอโทษนะจ้าสวัสดีจ้าจ้า
ไป เดินมาเดินมาเดินมา
ทีนี้ เตายืนตรงนี้จ้ะ
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้มไป
มากัน
อ่ะแม่ตรงนี้ทำให้แม่ไม่กลัวเลยใช่ไหมอ่ะเพราะว่าพุทธเจ้าอยู่กันอ่ะแม่ยืน
นั้นมาทีนี้ มา ทีนี้
ตึงได้รูป
ยืนได้
อ่ะแม่ยืนได้รูป อ่ะ
เอาย่ากอดหลานไว้ น้องถ่ายให้น้องถ่ายด้วย
อ่ะ
อ่ะกอดคอกัน
คนนี้เหนื่อยหัวใจตุ๊บๆเลย
ไม่ฟื้นแค่ทำตัวยา1 2 3ยิ้มเลยค่ะ
อ่ะโอเคที่นี่แม่ก้มลงเลยที่พื้น
ท่านนะ
ไม่รู้รอยอะไรนะเต็มไปหมด รอยยักยักเหมือนมีอะไรเลื้อยเห็นไหม เนี่ยเหมือนรอยเลื้อยเต็มไปหมดเลยที่หน้า รูปของพระพุทธเจ้าเห็นไหม
คืออะไรอ่ะ
โอเคไม่กลัวเลยนะ
อ่า
โอเค
นั่นคือจริงๆเขาก็คือเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าใช่ไหม ไม่รวมนี่คือการมาบูชาไหมนะเราไม่รู้ว่ารอยอะไรนะแต่นี่คือรอยจากธรรมชาติอะนี่เนี่ย
ย่าเก่งมากที่ย่าผ่านทางที่ย่ากลัวมาได้
รอยจากธรรมชาตินะรอยเลื้อย
ใช่ย่าเก่งลูกย่าเก่ง
ไม่ใช่รอยกระเบื้องใช่ไหมนี่หรือว่ารอยกระเบื้องอ๋อรอยกระเบื้อง รอยกระเบื้องรอยกระเบื้อง
ไป
ถึงแล้วถ้ำเพียงดินโอเค
ถึงแล้วทำเพียงดินไป
ตรงไหนล่ะคือถ้ำเพียงดิน เราจะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ถ่ายให้มา
อ๋อ
พ่อจ๋า
โอเค
ตอนลงไปไกลๆมันมีบันไดให้ขึ้นไปด้วยนะ
ตอนนี้จิตใจกี่เปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะดีขึ้นแล้วสุดยอด
ตัวไม่ทันแล้วตัวไม่ทัน
นี่คือการเอาชนะได้ตรงนี้เลยอาหารไปถ่ายรูปกันหน่อย
คุณดีมาแล้ว
ครับผม
1 2
ไปกันต่อไปให้ถึงเมืองบาดาลเลย
โอ้โห
<laughs>
ไปพี่
ตอนนี้มีพญานาคห้าหัวไม่รอแล้ว
ไม่เป็นไรนู่นพระพุทธเจ้าคุ้มครองอยู่ตลอด
ห้ามส่งเสียงดังนะครับหลังจากนี้เพราะว่าเป็นเขตพุทธาวาส
มันเป็นอย่างเงี้ยก็คือทะเลาะกันจนแบบเมื่อคืนนี้ก็งอนก็ไม่ยอมเข้าบ้าน
ที่รักฝากถือกล้องหน่อยค่ะได้ไหม สะดวกไหม
ไหนจะมาต้องมาจ่าย
เออ
ไหนจะต้องนู่นโทรศัพท์แม่ก็เพิ่งซื้อให้นี่ยังจะเอาอะไรอีก
เป็นอะไรเป็นอะไร
ก็ไม่รู้ไง
มาไปได้ไป
ไม่ต้องกลัว
แล้วไม่ให้แล้วก็งอน
เดี๋ยวนี้ได้แล้วใช่ไหม โอเค
ด้วย
เดินเองเลย
โอ้โห แม่บอกโห คืออะไรวะเนี่ย จะมาอยู่นี่แบบ ใช้เงินแบบเปลืองมาก
นั่ง
ไป
แต่ตอนหนูต้องเข้าไปจริงๆ
ดูยืนที่ลูก
ได้ไหม
ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่มาใหม่นะครับขึ้นจุดธูปกราบไหว้สักการะปู่กับย่าด้านบนศาลา
ลองดูว่าเราไปลองไปดูก่อนว่าเราดูได้เห็นอะไร
จุดธูปนะครับคนละ3 ดอก
ลองดูที่ว่าเราเห็นได้แค่ไหน
บูชาธูปได้นะครับตามกำลังศรัทธา เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีความประสงค์นะครับมีจุดประสงค์ที่จะลงชมถ้ำนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ
ลองไปยืนเลยลองไปยืนเลย
ไม่ได้หรอกเชื่อฉันเถอะ
โอ้ ยืนเลยยืนเลยยืนเลย โอเคอย่างน้อยก็มาถึงที่
พ่อจ๋าเขา
มาในพื้นที่
จะเข้าถ้ำไปยังไง
เรากลัวแต่เรา
แม่เขาจะเข้าถ้ำไปยังไงอ่ะ
เอาไงดีทีนี้เรา
พ่อแม่จ๋าเราจะเข้าถ้ำไปยังไงอ่ะ
แม่บอกว่าอาทิตย์ละ
สิ่งที่ปกป้องคุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัยตลอดไปความเจ็บความไข้ก็ขอให้ไข้ให้กาทีท่านเจ้าพระคุณ
แม่บอกว่าบุญบารมีแม่เนี่ยไม่ถึงที่จะสามารถเข้าไปได้เพราะว่ามันเป็นเมืองที่ต้องเดินแบบสไลด์ลงไป นะครับแม่ก็เลยว่ามาถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่า
ไม่เป็นไร
ให้ความเจ็บความไข้
แม่ไม่กลัวตรงนี้ก็ถือว่าจบแล้ว
คนดี
คนนี้ยังไม่ต้องไป งั้นแม่นั่งรอนี่เราจะลงกันไปไหม
ไม่ลง
อยากลง
ที่รักลงไหมคนดีลงไหม
แล้วแต่
อยากลงเนาะงั้นเดี๋ยวเราจบตรงนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเพราะข้างล่างไม่น่าจะมีคลื่นแน่นอน นะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปชมบรรยากาศข้างในกัน นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้แม่เป็นคนปิด แม่ปิดเลยสำหรับไลฟ์สดนี้
ว่าไป
ปิดเลยสำหรับสิ่งที่ได้พบเจอ
สิ่งที่กลัวมาตลอดชีวิต ยอมรับแล้วว่าวันนี้ให้ ได้มาพบ สิ่งที่กลัวที่สุด คิดว่าตัวเองน่าจะให้กลัวแล้ว
เอาละครับ วันนี้สองสิ่งที่แม่กลัวที่สุดคือความสูงนะไปพิชิตมาแล้ว แล้วก็พญานาคแม่กลัวมาตลอดชีวิต และแม่ก็สามารถผ่านได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทริปหน้าจะมีอะไรให้ท่านได้ชมกันอีก ไปดูกับรายการพาแม่เที่ยวในรายการครั้งต่อไป สวัสดีครับบ๊ายบาย
ทำบุญตรงนี้
ใน
สวัสดีค่ะ
แม่เอา ไปเอาข้าวกินก่อน